EP 1120 ศาลพิพากษาว่า จำเลยเป็น นายตรวจทางของการรถไฟแห่งประเทศไทย นำรางรถไฟและเครื่องประกอบรางส่วนที่เกินบัญชีไปฝังซ่อนไว้ชั่วคราว โดยไม่มีเจตนาทุจริต เพื่อให้คณะกรรมการตรวจสอบพัสดุเห็นว่าพัสดุในความดูแลรักษาของจำเลย มิได้เกินบัญชี การกระทำดังกล่าวแม้จะไม่ ประกอบด้วยเจตนาทุจริตจำเลยก็หาพ้นผิดไม่ เพราะการที่จำเลยซึ่งเป็นเจ้าพนักงานทำการซ่อนเร้นทรัพย์อันเป็นหน้าที่ ที่จะปกครองหรือรักษา การกระทำครบองค์ประกอบความผิด ตามประมวลกฎหมายยามาตรา 158 แล้ว คำพิพากษาศาลฎีกาที่ 2426/2518 พนักงานอัยการจังหวัดประจวบคีรีขันธ์โจทก์นายปอปาจำเลย โจทก์ฟ้องว่า จำเลยเป็นเจ้าพนักงานตามพระราชบัญญัติการรถไฟแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2494 มาตรา 18 ตำแหน่งนายตรวจทาง มีหน้าที่เก็บรักษาไม้หมอน ราง เครื่องประกอบรางและอื่นๆ บังอาจเบียดบังยักยอกเอารางรถไฟ และส่วนประกอบราง และ ของ การรถไฟแห่งประเทศไทย โดยนำไปซ่อนเร้นฝังไว้ ขอให้ลงโทษตามประมวลกฎหมายยามาตรา 147 158 จำเลยให้การปฏิเสธ ศาลชั้นต้นพิพากษาว่า จำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 158 จำคุก 1 ปี คืนของกลาง ให้แก่การรถไฟแห่งประเทศไทย ข้อหาอื่นให้ยก จำเลยอุทธรณ์ ศาลอุทธรณ์พิพากษาแก้ให้ยกฟ้อง ความผิดตามประมวลกฎหมายยามาตรา 158 ด้วย นอกจากที่แก้ให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลชั้นต้น โจทก์ฎีกา ศาลฎีกาวินิจฉัยว่า จำเลยเป็นนายตรวจทางของการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าพนักงานตามกฎหมาย มีหน้าที่เก็บรักษาไม้หมอน รางรถไฟ เครื่องประกอบราง และอื่นๆ จำเลยได้นำรางรถไฟ และเครื่องประกอบรางส่วนที่เกินบัญชีไปฝังซ่อนไว้ชั่วคราว โดยไม่มีเจตนาทุจริต ที่จำเลยนำไปฝังไว้เป็นการชั่วคราว เพื่อให้คณะกรรมการตรวจสอบพัสดุเห็นว่า พัสดุในความดูแลรักษาของจำเลยมิได้เกินบัญชี อันจะทำให้จำเลยมีความผิดทางวินัยตามความเข้าใจของจำเลยเท่านั้น การทำของจำเลยดังกล่าวแม้น ไม่ประกอบด้วยเจตนาทุจริต จำเลยก็หาพ้นผิดไม่ เพราะการที่จำเลยซึ่งเป็นเจ้าพนักงาน ทำการซ่อนเร้นทรัพย์อันเป็นหน้าที่ของจำเลยที่จะปกครองหรือรักษา การกระทำของจำเลยครบองค์ประกอบ ความผิดตาม ประมวลกฎหมายอาญามาตรา 158 แต่เห็นเป็นการสมควรรอการลงโทษไว้ พิพากษาแก้ว่าจำเลยมีความผิดตามประมวลกฎหมายอาญามาตรา 158 ให้ลงโทษจำคุกจำเลย 1 ปี โทษจำคุกให้รอไว้มีกำหนด 3 ปี ของกลาง ไม่ต้องส่งคืน เพราะเจ้าหน้าที่ พนักงานการรถไฟรับมอบไปแล้ว นอกจากที่แก้นี้คงให้เป็นไปตามคำพิพากษา ศาลอุทธรณ์ กฎหมายที่เกี่ยวข้อง ประมวล กฎหมายอาญามาตรา 158 ผู้ใดเป็นเจ้าพนักงาน ทำให้เสียหาย ทำลาย ซ่อนเร้น เอาไปเสีย หรือทำให้สูญหายหรือทำให้ไร้ประโยชน์ ซึ่งทรัพย์หรือเอกสารใดอันเป็นหน้าที่ของตนที่จะปกครองหรือรักษาไว้ หรือยินยอมให้ผู้อื่นกระทำเช่นนั้น ต้องระวังโทษจำคุกไม่เกิน 7 ปี และปรับไม่เกิน 140,000 บาท พระราชบัญญัติการรถไฟแห่งประเทศไทย พ.ศ. 2494 มาตรา 18 ให้ประธานกรรมการ กรรมการ ผู้ว่าการ และพนักงานของการรถไฟแห่งประเทศไทย เป็นเจ้าพนักงานตามความหมายแห่งกฎหมายลักษณะอาญา